คู่นี้คือหลายคนก็เอ๊ะ
จ้า
เอ๊ะ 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 อะไรยังไง เพราะว่าคู่เนี้ยเขาเป็นคู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะสำหรับพีชพัชระนะคะ แล้วก็เก้าสุภสุภัสรานะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเข้าไปส่องเขาไง
ยา เออ
ว่า ไอ จี ก็จะมีการหยอดกันไปหยอดกันมาใน
ใช
ใน Instagram นะคะ
่
จนแฟนๆเนี่ยเขาก็เชียร์ให้เขาคบกันจริงๆล่าสุดนะคะ
เออ
สาวเกล้าเนี่ยสาวเก้านะคะเขาก็เปิดใจนะคะเขาก็บอกว่า ครั้งนี้เนี่ยเขาจะต้องเคลียร์สถานะ
อ่า
เราก็เลยไปฟังเขาดูแล้วกันเขาพูดไหม
มีไหม
พูดสิแม่
เขาพูดสิวายหน้าตาแบบว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังน้องเก้าเองดีกว่าว่าน้องเก้าเขาจะพูดยังไงกับเรื่องนี้เชิญค่ะ
วาย สวยว่ะเออมันจึ้งนะ
สวยเนาะ
ขนตรงขนตา
หนูกับพี่พีทก็เพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
แต่การตอบคอมเมนต์มันดูแบบว่ากุ้งกิ้งมาก
แอลเอิญอ่ะ
หวานแหว
หนูก็แซวมันตลอดอย่างนี้อยู่แล้วค่ะพี่พีทใช
ว เออหมายความว่าเราแซวเขาหรือเขาแซวเราฮะ
เหมือ่นบางคนก็
เขาหนูเขาด้วยหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เวลาเวลาโดนแซวนี่คือมันแบบยังไงมันใจวิววิวบ้างไหมคะหรือว่าไง
ก็สนิทกันมานาน หนูว่าเขาชินแล้วกับการที่หนูเป็นแบบนี้ผีผากหรอไม่น่านะคะ
ไม่ไม่เลยเหรอ
ไม่นะคะก็ขอบคุณค่ะที่เชียร์แต่ว่า
เออ
ก็ไปถามพี่พีทเองแล้วกันนะคะ
เออ
แต่เหมือนเราก็เคยเคยพูดในสักรายการหนึ่งว่าเหมือนพีทก็ก็เหมือนคล้ายๆสเปคเรา
สมัยนั้นจริงๆคือเขาถือว่าเป็นหนุ่มหล่อแล้วก็หนุ่มฮอตเป็นหนุ่มวัยรุ่นที่แบบโอ๊ยพีทวัชระ
เออ
เพราะได้เราโสดด้วยหรือเปล่าคือช่วงนี้เขาเลยแบบหยอดบ่อยหน่อย
จับคู่หนูว่าโสดแต่พี่พีทนะไม่รู้
อืม
ณวันนี้ยังไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
วันหน้าไม่แน่
วันหน้าไม่แน่
วันหน้าก็ไม่แน่
อ่าอ่าแล้วตัวเก้าล่ะคะเขาดาวไปไหน
เราดาวไหนคะปีนี้
ปีนี้อยู่บ้าน
ไม่มีใครชวนไปไหนเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
หรอแล้วเขาไม่ชวนเราเลยเหรอคะ
นางน่าจะไปญี่ปุ่นนะคะเห็นนางบอก
อุ๊ยทำไมรู้ล่ะคะเนี่ย
อุ้ยเช็คคิวแล้วเหรอ
เพิ่งคุยกัน
อ๋อ
ก็ อนาคตเราก็ตอบไม่ได้นะคะแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังติดใจชีวิตที่เป็นแบบนี้อยู่อะไรเงี้ย
เข้าใจยัง
นี่ไง ก็ยังไม่ใช่แต่อนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วพูดออกมาว่าอะไรรู้ไหมว่า
ว่า
หนูอะโสดแต่พีทอะโสดไหมไม่รู้ค่ะเออ
เออ นั่นไงก็เป็นการแบบว่าเอ๊ะพูดไกลๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วก็วันหน้า
ก็ไม่รู
ไม่แน้่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าใช่นะก็แอบเชียร์คู่นี้เหมือนกันนะเพราะเป็นคู่ที่น่ารักอยู่นะ
แต่คือเอาจริงๆ
ดูเหมาะกันนะ
feel เมาส์
feel เมา feel เมาว่า
feel เมาส์คือว่า feel เมาส์คืออะไรรู้ไหม
อะไร
หนูชอบพีชสุด
พี่น่ารักนะ
แม่รายการที่แม่ไปอะสารพัดเพื่อนที่หนูไม่
ฉันก็ชอบเขา เออ
คือหนู
ฉันดูอยู่
หนูอ่า
อ่ะ
หนูบอกเลยว่าพีชพัชระคือ พระเสน่ห์ผิวไหว
สุดๆดูนางแบบขี้อ้อนแล้วก็แบบ
ใช่แล้วข้างรักข้างเอ๋ย
ดูสนใจแบบ เออ ถ้าสมมติว่ามีแฟนขึ้นมาก็ดูแบบว่าต้องเอาใจแฟน
หัวปักหัวปามส่วนคุณนายเก้า
เออ
ตอนนี้พอโสดมาแล้วสวยมาก
เออ <laughs> อันนี้เมาส์เฉยๆ
ใช้เปลืองอ่ะใช้คำว่าสวยเปลืองอ่ะเออถ้าจะ
<laughs>
match ถ้าจะ match ถ้าเขา
เออ
คลิกตามที่เราจิ้น มันก็เลิศอยู่
เออ
เออมันก็เลิศอยู่
รอลุ้นต่อไป
จ้ะเราลุ้นต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ
ค่ะ